ว่างไหมอ่ะ อันนั้นช่วยพี่หาประวัติของเด็กพวกนี้หน่อยสิ หาตามพวกมูลนิธิไม่ก็บ้านเด็กกำพร้าดูอะ
ได้ครับ
แต่ว่าเรื่องเนี้ย เราต้องรู้กันลับๆนะ
ได้พี่
โอ้ย เฮ้ยอะไรความลับวะฮะ มีความลับอะไรกันนักหนาบอกหน่อยดิ
ไม่ ฉันก็แค่ให้อนันต์น่ะช่วยตามหาประวัติเด็กพวกนี้อ่ะ
หาทำไมเหรอพี่
ก็
พี่ ผมว่าผมเจอคนหนึ่งแล้วพี่
ใครวะ
นี่ไง โคตรเหมือน ช่างกับฝาแฝดเลยว่ะพี่
เฮ้ยนี่ไม่ตลกนะเว้ย
เหมือนเหรอ
ไม่ตลกเหรอ
เฮ้ยนี่เหมือนจริงนะเว้ย
ตลกปะเนี่ยพี่
เหมือนจริง เหมือนจริงพี่
เฮ้ยนี่กูเจออีกคนละใช่ไหม
พอเลยพอเลยฉันซีเรียสอยู่นะพี่
โอ้ยซีเรียสอะไรนักหนาวะ
ก็เด็กพวกนี้คือเด็กที่ปฐมกาลช่วยไว้นะ ถ้าเราสามารถหาเด็กพวกนี้ได้อะแล้วก็สามารถยืนยันตัวตนที่แท้จริงของปฐมกาลได้
ลูกความนายเหรอ คดีอะไรล่ะ คดีฆ่าคนตาย ศาลเพิ่งตัดสิน
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย